ขายเหล็กดี มีเหล็กถูก พร้อมใบรับรองมอก.ต้อง ดรากอนสตีล บริษัท ดรากอนสตีล จำกัด เป็นบริษัทขายส่งเหล็กก่อสร้างราคาถูก รายใหญ่ ย่านพระประแดง และยังเป็นตัวแทนจำหน่ายเหล็กจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน บริษัทมีประสบการณ์ด้านเหล็กมานานกว่า 25 ปี มีสต็อกเหล็กก่อสร้างทุกขนาด พร้อมจัดส่งถึงไซต์งานทันที มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ พร้อมให้บริการขนส่งเหล็กทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล รับรองตามมาตรฐานมอก.ใบรับรองมอก.สำคัญอย่างไร มอก.ย่อมาจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Thai Industrial Standard หมายถึงข้อกำหนดทางวิชาการที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้กำหนดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ผลิตในการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ ในระดับที่เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุด สินค้าที่มีตรามอก.คือสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามที่กำหนด มีความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค มีประสิทธิภาพในการใช้งาน และมีคุณภาพสมราคา สินค้าจาก Dragon Steel ที่มีใบรับรองมอก.มีดังนี้ 1. เหล็กเส้นเสริมคอนกรีต เหล็กข้ออ้อย เหล็กที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก.ซึ่งมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ได้รับอนุญาต โดยระบุประเภท แบบ ขนาด ชั้น และอื่น ๆ ดังนี้ เหล็กอ้อยหรือเหล็กบั้งมีลักษณะเป็นปล้องคล้ายกับอ้อย โดยมีระยะบั้งที่สม่ำเสมอตลอดทั้งเส้น ไม่มีรอยแตกร้าว ช่วยให้เหล็กยึดเหนี่ยวกับคอนกรีตได้ดี 2. เหล็กเส้นเสริมคอนกรีต เหล็กเส้นกลม เหล็กที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก.ซึ่งมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ได้รับอนุญาต โดยระบุประเภท แบบ ขนาด ชั้น และอื่น ๆ ดังนี้ เหล็กเส้นกลม มีลักษณะกลมผิวเรียบ ส่วนมากจะใช้เป็นเหล็กเสริมในงานโครงสร้างต่างๆ เช่น ปลอกเสา ปลอกคาน ตะแกรงเหล็กสำหรับงานพื้น หรืองานก่อสร้างขนาดเล็ก 3. เหล็กโครงสร้างขึ้นรูปเย็นตัว 4 เหล็กที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก.ซึ่งมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ได้รับอนุญาต โดยระบุประเภท แบบ ขนาด ชั้น และอื่น ๆ ดังนี้ เหล็กรูปตัว C เป็นเหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป มีหน้าตัดเป็นรูปตัว C เหมาะกับงานโครงสร้างทั่วไปที่ไม่ต้องรับน้ำหนักมาก เหล็กรูปตัว C มี2กลุ่ม ได้แก่ เหล็กรูปตัว C ดำ และเหล็กรูปตัว C เคลือบกัลวาไนซ์ 4. เหล็กรูปพรรณเหล็กที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก.เหล็กโครงสร้างรูปพรรณขึ้นรูปเย็นสำหรับงานโครงสร้างทั่วไป ได้แก่เหล็กกล่องรูปพรรณดำและเหล็กกล่องรูปพรรณเคลือบกัลวาไนซ์เหล็กตัว C ดำตัว C กัลวาไนซ์เหล็ก H-beam I-beam Y-flank บริการเป็นเลิศ บริษัทดรากอนสตีลจำกัด ขายเหล็กดีมีมาตรฐานมอก.ราคาถูก มีเหล็กครบพร้อมส่งทันที บริการจัดส่งเหล็กรวดเร็วในพื้นที่กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี ด้วยรถบรรทุก 6 ล้อ และรถบรรทุก 10 ล้อ เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุด